วันนี้เราจะพาทุกคนไปที่ปีนังฮิลล์สถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ควรพลาดหากมาปีนัง โดยจะบอกวิธีการซื้อตั๋ว และควรมาช่วงเช้านะ ชี้พิกัดร้านเบอร์เกอร์ที่โคตรถูก เทคนิคการเลือกที่นั่งรถราง ภาพรวมของปีนังฮิลล์ว่ามีอะไรบ้าง อย่างเช่นจุดส่องสาวจากข้างบน เฮ้ล้อเล่นนะฮะ ต้องอย่างเช่นจุดถ่ายรูปสวยๆสิถึงจะถูก แถมสัตว์โลกน่ารักอีกเพียบ
เลสของคนแคระ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทริปมาเลเซีย EP 3 ก็อย่างที่เห็นครับกว่าจะได้ออกจากที่พักก็เกือบ 10 โมงแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่ที่ปีนังฮิลล์สถานที่ท่องเที่ยวที่โด่งดังที่สุดในปีนัง เมื่อเราถึงแล้วอันดับแรกให้เราไปซื้อตั๋วรถรางเพื่อขึ้นไปปีนังฮิลล์เคาน์เตอร์ซื้อตั๋วก็จะเปิดตั้งแต่ 6:15 ถึง 2 ทุ่ม สามารถเดินเข้าไปซื้อได้เลย ส่วนด้านบนปีนังฮิลล์ก็จะเปิดให้เข้าตั้งแต่ 6:30 ถึง 4 ทุ่ม ส่วนเรื่องตั๋วเนี่ยก็จะมีอยู่หลายประเภทด้วยกัน ถ้านักท่องเที่ยวอย่างเราเนี่ยให้เลือกซื้อแบบ standard ก็คือนั่งรถไฟทั้งขึ้นและลง ราคาจะอยู่ที่ 30 ริงกิต หรือตกเป็นเงินไทยราวๆ 230 บาท ส่วนใครที่เป็นสายปีนเขาเดินชมธรรมชาติ ก็สามารถเลือกตั๋วแบบ one way ticket ได้ ราคาก็จะเหลือครึ่งหนึ่งของตั๋ว standard จะเลือกนั่งรถรางขึ้นไปและเดินลงมาก็ได้ หน้าตาตั๋วก็จะเป็นแบบนี้นะ หลักๆก็จะบอกลำดับคิวและเวลาที่เราจะได้ขึ้นรถราง วันที่เรามาเนี่ยคือวันเสาร์ตอน 10 โมงซึ่งคนเยอะมากทำให้เราต้องรอคิวขึ้นรถไฟถึง 1 ชั่วโมง และนี่ก็คือที่รอของเรา เป็นร้านเบอร์เกอร์สไตล์อินเดีย ที่บอกเลยว่าราคาไม่แรงอย่างที่คิดไปดูบรรยากาศกัน ร้านนี้จะอยู่ตรงข้ามเคาน์เตอร์ซื้อตั๋ว
ครับผมอันนี้คือชานะครับ ไม่ชาธรรมดานะครับ
ชา เออ
ชาอะไร
อะไร อะไร ชาช้างนี่ไง
อ๋อ
ขี่ก่อนงี้
เนี่ยเราได้ booking ตัวบัตรอะไรเรียบร้อยของทางฝั่งคุณแบงค์เรียบร้อยแล้ว เราก็เลยมาใช้การฆ่าเวลาเราในการกินข้าวเช้า ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน Mary Brown หรือว่าร้าน MB นั่นเอง ก็เป็นร้านคล้ายๆกับ KFC ก็อันนี้เราสั่งเป็นตัวไก่มา2ชิ้น แล้วก็น่าจะเป็นมันฝรั่งทอดบดทอดมั้ง
น้องเหมือน hash brown
เออน้องเหมือน hash brown น้องคือ hash brown ใช่ สั่งมาในราคา 17.90 ริงกิต แล้วก็จะมาพร้อมกับเซตน้ำที่เราสามารถ add on หรือว่า choose เลือกได้ว่าจะเอาแบบไหนเอาเป็นกาแฟมา
อ่ะคุณสั่งเซตไหนมาคุณอธิบายให้ผู้ชมฟังเลย
สั่งเซตหยอกสูตรต่อสี่หม่อสองห่อใส่ไข่ปุ๊กปุ๊ก โจ๊กไก่ทอด บวกกับ coffee black black coffee
อร่อยไหมอร่อยไหม เทียบกับแมคโดนัลล์อันไหนอร่อยกว่า
แม็กอร่อย
แสดงว่าไม่ค่อยอร่อยแล้วแหละ
อันนี้คือโจ๊กไก่ทอด
มาก
เออ
ส่วนไอ้นี่อะไรอ่ะไอ้แป้งนี่คืออะไร กูหยิบเลย
เออลองชิมดิ ชิมก่อน
อ๋อก็
เอามึงก่อน
เกี๊ยว
เล
ใช่เหรอ
ไม่ใช่คล้าย
อ๋อ
อีกอันหนึ่ง
ๆโรตี
มันเหมือนแซนด์วิชมากกว่าป่าวะ
อันนี้เป็นเมนูชุดเมนูอาหารเช้าที่ถูกที่สุดนะตกเป็นเงินไทยครับ
40 บาทเองเหรอ
ไม่ถึง40 บาท
เออ30 กว่าบาท
แล้วก็ชาได้อย่างละแก้ว
สิงคโปร์ตัดอะ ร้อน เน็ตกาแฟปะ
เหมือนชานมแต่ว่ามันไม่ได้ออกรสนมขนาดนั้นมันก็ไม่ใช่ชาไทยแล้วมันก็เหมือนกาแฟดูสีมันแบบแอบคล้ายกาแฟ
เป็นไง
อันนี้ละ
แบบ จางๆทีทาลิ
ทีทาลิกใช่ไหม
เททาลิกก็คือชาชักของไทย
อันนี้คือชาแบบว่าใส่นี่เลย
แต่ถ้าชาแซมจะเป็นฮีโร่นะ
ไปเลยเดี๋ยว
ผมเป็นไอ้หน้าโง่
อ่ะมึงลองหม่ำไอ้นี่ดิ
ถ่าย
เอ้ยเป็นไงว้าววะ
เฮ้ยอร่อยมาก
ข้างในมันเหมือนมายองเนส
เป็นไง
มัน feel คล้ายๆแซนด์วิชโบราณแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นแซนด์วิช
อ๋อ อ๋อ ไม่มีอะไรเลยเหรอเนี่ยมีแต่ซอสเหรอ
ไอ้เหี้ยมันถึงไม่ถึง40ไง ตอนนี้เริ่มคิดแล้ว40เมื่อกี้ที่หูกันแบ่ง
อร่อยด้วยซอสอ่ะ
กระพริบแล้ว แต่แม่ดูเลขยังไง 26นะ
แม่
ก็ใช่ไง
26แล้วแต่อีกชิ้นหนึ่ง
โอเค
ไม่ใช่ไง
ไม่ใช่
ยังอ่ะบ้าน
คือตอนเนี้ยจอก็ยังอยู่ตลอดนะ เราคือได้คิวที่26เนาะก็คือเรามาตั้งแต่ตอน22แล้วช้ามาก25แล้ว ก็เดี๋ยวเราก็จะได้ขึ้นไปที่ปีนังฮิลกันแล้วเนาะคือเขาบอกที่เขาบอกว่ามาเช้ามาเช้าเช้าอะไรเงี้ยเพื่อที่ไม่ต้องรอคิวอันเนี้ยรอคิวนานจริงก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันว่าข้างบนจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับโอเค bye ตอนนี้เราก็อยู่ที่ทางเข้าของปีนังฮิลเนาะก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ซื้อตั๋วเนาะ30 ริงกิตนะครับเราซื้อตั๋วแบบธรรมดาปกติมันจะมีแบบ fast lane ด้วยซึ่งเขาบอกว่าต้องใส่แมสด้วย แต่ว่าเราลืมเอาแมสมาก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเขาดันบอกโอเคเรารีบไปกันดีกว่า ไอโอ๊กเนียนไอโอ๊กเนียน
ดมยาตลอดเวลาไม่ต้องใส่แมส
แล้วเราก็ไปโดนไล่ตรงด้านหน้ารถไฟ
ตอนแรกเนี่ยคิดว่าเดินเข้าไปแล้วจะได้ขึ้นรถรางเลย แต่หารู้ไหมว่าเราต้องต่อคิวหลังทางเข้าอีก ซึ่งก็กินเวลาประมาณครึ่งชั่วโมง รู้งี้ไม่น่าตื่นสายเลย ตอนเราขึ้นเนี่ยให้เราเล็งด้านหน้าสุดและหลังสุดไว้นะ จะได้ชมวิวทิวทัศน์ได้เต็มที่ เพราะถ้าเราอยู่ตรงกลางเนี่ยเราจะแทบไม่เห็นอะไรเลย
ครับผมตอนนี้นะครับเราก็อยู่บนรถรางของปีนังฮิลแล้วนะครับก็กำลังขึ้นอุ้ยเขาไปเร็วมากซึ่งเมื่อกี้ขอบอกไว้ก่อนนะครับ ไม่มีแมสนี่ขึ้นไม่ได้นะเราโดนไล่ออกจากรถมานะครับแล้วเราก็ไปซื้อแมสแล้วเราก็กลับเข้ามาใหม่
ซึ่งผมก็รีบวิ่งไปซื้อตลาดข้างหน้าราคา5 ริงกิตเอง
แล้วเราก็ได้มุมดีเพราะว่าเราไปอยู่ตรง fast lane เลยแล้วเราก็ได้นั่งตรงนี้นะครับเราจะเห็นวิวดีๆหูเร็วมากอะเร็วจริง เห็นบ้างวิวเมืองตรงนี้แหละ เราจะเห็นปีนังทั้งเมืองนะครับ สวยเลย คือถ้าเราไม่ได้ตรงนี้เราก็จะไม่ได้เห็นวิวแบบนี้นะครับ
ปีนังฮิลหรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าบูกิตเบนดารา อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ 823 เมตร นักท่องเที่ยวนิยมมาชมพระอาทิตย์ขึ้นและตกกันที่นี่ และยังเป็นเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติด้วย มีสัตว์โลกน่ารักเยอะแยะเต็มไปหมดเลย รถรางก็จะใช้เวลาประมาณ 3 นาที ในการลำเลียงนักท่องเที่ยวจนถึงข้างบนสุดไปดูกันว่าที่นี่มีอะไรบ้าง
ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาข้างบนแล้ว แล้วก็เราจะเจอส่วนแรกเลยคือเป็น canteen เป็นส่วนของร้านอาหาร อากาศข้างบนตอนนี้เวลาประมาณเที่ยง ไม่มีแดดเฉย มีหมอกแบบอ่อนๆ เพราะว่าแดดไม่แรงมาก
นี่คือคนต่อคิวลงแล้วเนี่ย คนต่อคิวลงเยอะมาก สงสัยเราต้องอยู่ที่นี่ทั้งวันแล้วล่ะ
นี่คือภาพรวมทั้งหมดของปีนังฮิลล์ซึ่งจะมีส่วนที่ต้องเสียตังค์เพิ่มเติม เป็นโซนที่เรียกว่า The Habitat ปีนังฮิลล์ค่าเข้าถ้าซื้อจากกรุ๊ปราคา 405 บาทต่อคน ด้านในก็จะเป็นเส้นทางเดินชมธรรมชาติ และที่เป็นจุดไฮไลท์เลยนั่นก็คือสกายวอล์กวงกลมอันนี้ ที่สามารถชมวิวเกาะปีนังได้แบบ 360 องศา ใครที่ชื่นชอบจุดถ่ายรูปแบบนี้ก็ไปลองกัน และก็ยังมีจุดที่ต้องเสียค่าเข้าอีก 2 ที่นั่นก็คือปีนังฮิลแกลเลอรี่ที่จะเป็นนิทรรศการบอกเล่าประวัติของปีนังฮิลล์กับ Little Village ที่จะเป็นหมู่บ้านของคนแคระให้เด็กๆเข้าไปถ่ายรูปกัน ล่าสุดเหมือนจะมีกิจกรรมใหม่เรียกว่า Wild Immersion จะเป็นการสวมแว่น VR ชมสัตว์ป่าเสมือนจริง ส่วนอื่นๆเนี่ยก็จะมีวัดแขกและมัสยิดอยู่บริเวณนี้ ส่วนโซนร้านอาหารก็จะอยู่บริเวณทางขึ้นของรถราง และถนนเส้นอื่นๆเราก็สามารถเดินชมธรรมชาติได้ทั้งหมด
เย้ ตอนนี้เราก็มาอยู่บนปีนังฮิลแล้วนะคะ ก็คือสูงมากๆ ตอนนี้เราก็อยู่ในจุดไฮไลท์ เป็นจุดถ่ายรูปของเขา
เป็นจุดถ่ายรูปซึ่งอยู่ตรงด้านหลังตัว canteen นะคะใช่
ใช่ข้างหลังนี้ ก็คือตอนที่เรามาเหมือนฝนเพิ่งหยุดตกไปพื้นก็จะเปียกๆ ต้นไม้ก็จะชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำนิดนึง แล้วอยู่ดีๆ ตอนนี้ก็มีแดดแล้วก็ร้อนมาก ร้อนมาก
ซึ่งวิวข้างหลังตอนนี้เหมือนจริงๆที่เราดูไว้อะมันก็จะต้องเห็นต้นไม้แบบ
เหมือน
ต่ำๆเห็นวิวเมืองข้างหลัง
เห็นวิวเมืองด้วยอะไรอย่างงี้ แต่ตอนนี้คือแบบต้นไม้คือเจริญ
ต้นไม้เขาน่าจะ
เจริญเติบโต
เติบโตดี
โต
เหรอ
มาก <laughs> น้องอุดมสมบูรณ์เกินไปแล้วแบบเขียวหมดเลย
แดดเริ่มมา
แดดเริ่มมาแดดเริ่มมา
ไม่แล้วคนนั้นเขาจะไปพูดอะไรไหนล่ะนะคนนั้นนะ
คนนี้ใส่ คนนี้ใส่
คนนี้ใคร
ไอ้โต๊ด ไอ้โต๊ดนะ
อ่า
จริงๆมันมีกิจกรรมเยอะนะ มีแบบ
ใช่ใช่
ซอมบี้ มีสวนพฤกษศาสตร์
เอ้ยถ่ายรูปให้เขาหน่อยกูถ่ายรูปไม่สวย
แล้วก็มีพวกม้าดีมัสยิดอะไรอย่างงี้ให้เดินชมด้วย
มีวัดแขกเหมือนที่คุณแม็กเขาแปะไว้
ผมย้ายศาสนาชั่วคราวชั่วโมงหนึ่ง
โอเคเดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆกันต่อนะทุกคนไปรอด
จัดมาครับ
ปิดให้ด้วย
ไปได้ด้วย
ตอนแรกผมคิดว่าข้างบนน่าจะหนาวกว่านี้ แต่ความเป็นจริงคือไม่เลยครับ พอแดดออกนี่คือร้อนมาก แนะนำว่าแต่งตัวสบายๆมาก็ได้ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงจุดที่ 2 ซึ่งจะมีกล้องส่องทางไกล จะมีค่าบริการ1ริงกิตดูได้ 2 นาที วิวที่ได้ก็จะประมาณนี้
โหยังไงอะ
มึงต้องบอกว่าน้ำทะเลเหรอ
เอาไปเอาไปเอาไป เอาไปเอาไปคน
โอ้โหบ้านเมืองเขาสวยมากครับแต่กล้องกูชี้ขึ้นเลย
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงจุดชมวิวจุดที่
อือหือ
3 และต่อจากจุด 2 กล้องของเรานะคะ
อือหือ
เป็นจุดที่สวยงามไม่แพ้กับจุดแรก
ใช่
เพราะว่าสามารถเห็นด้านหลังที่ป่ามันยังไม่ขึ้นนะ ก็ตอนนี้นะคะเราอยู่ทางไหนนะ ทางลงไปทางไหนนะ
มันเหมือนเป็นแบบเป็นวิลเลจของคนแคระ
เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะช็อตอ่ะ มึงช็อตพิธีกรอ่ะ
ตกใจ กูตกใจจริง
เออ
คือมันมีป้ายว่าแบบเป็นทางลงไปหมู่บ้านของคนแคระแล้วเราก็แบบเดินลงบันไดมาตรงนี้ก็
นิดนึง
อืม
แบบเป็นวิวข้างหลังก็จะเป็นจุดชมวิว
อ่า
แต่มันยังลงไม่สุดนะคือเราแค่เห็นว่าจุดนี้มันถ่ายรูปสวยก็เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะคะเป็นยังไงมีหลายคู่เลย
จุดหนึ่ง ใช่ใช่
อืม
หมายถึงรูปถ่ายเราอะไรคู่เลย
เอ้ยยังแม่น
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆกันว่าแบบมุมเขามีมุมถ่ายรูปตรงไหนยังไงบ้างเนาะไปเดี๋ยวไปโก
อ่า อืม
ไปดูกันทุก
ทูกัน
เอออ้าวมาแล้วเหรออายโอ้อ่ะนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
คน
เดี๋ยวพาไปกินขนมครกไปครับหมู่บ้านคนแค่
เออ ลื่น
ผมว่าตรงนี้เป็นจุดถ่ายรูปที่สวยที่สุด ถ้าไม่นับรวมเดอะแฮบิแทตที่เราไม่ได้เข้า เพราะเราจะได้วิวเมืองไปจนถึงทะเลเลย แถมนกให้อีกหนึ่งตัวที่บินมาถ่ายรูปกับเราด้วย ตรงนี้ก็จะมีทางเดินลงไปได้ถึงข้างล่างสำหรับผู้ที่มาชมธรรมชาติโดยเฉพาะ
เป็นไงบ้างครับพี่โอ๊ค
ไปถ่ายใหม่แล้วเดี๋ยวมึงบอกว่าระวังลื่นนะระวังลื่น
เออ
ระวังลื่นระวังลื่น
เฮ้ยเหี้ย
ระวังลื่น
มึงต้องเดิน
ระวังลื่นระวังลื่น มุกเดิมมุกเดิมเมื่อกี้ถ่ายไปแล้วครับไม่เชื่อมาดู
ไม่ลื่นไอ้เหี้ย
สำหรับเราเนี่ยเดินลงไปแค่นิดเดียวก็กลับขึ้นมาแล้ว เพราะมัวเล่นอยู่กับสัตว์นานาชนิด ซึ่งเจอเยอะมาก และพระเอกของปีนังฮิลนั่นก็คือ ลิงใบไม้ หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าค่างแว่นถิ่นใต้ ที่จะพบได้ในมาเลเซียและภาคใต้ของไทย
ฮัลโหลลงมาลงมา
เฮ้ยแม็กไม่ได้มีแค่ข้างบนด้วย
อ๋อเหรอ
ข้างล่างมีด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
ก่อนกลับแล้วก็แวะกินข้าวกันที่ศูนย์อาหารของปีนังฮิลล์จะมีอยู่ 2 ชั้นด้วยกัน ชั้นล่างจะขายพวกเครื่องดื่มและของฝากต่างๆ ส่วนชั้นบนก็จะเป็นร้านอาหารโดยเฉพาะ ซึ่งคุณโบ๊ทก็ได้เลือกกินร้านนี้ ตอนนี้เราก็ได้แบ่งกันเป็น 2 ทีม ทีมแรกเนี่ยก็มายืนต่อแถว เพื่อรอคิวนั่งรถรางลงเขา ส่วนทีมที่2เนี่ยก็ไปกินข้าวซะ เพราะต้องต่อคิวอีกนาน
อันนี้คือมึงสั่งอะไรมาครับโบ๊ท
ข้าวผัดไก่
ข้าวมันไข่เหรอ
ไก่
ไก่ ทำไมมันสีดำๆวะ
เหมือนข้าวผัดบ้านเราเลยแต่ว่าบ้านเราอร่อยกว่า
อ่ะพอประมาณแล้วก็ร้านปิดแล้วก็มัดถุงดีๆ
อ้าวอิ่มแล้วเหรอขอกินบ้างเนี่ย
ก็ตอนนี้เราลงมาถึงข้างล่างเรียบร้อยแล้ว ต่อคิวเมื่อกี้ประมาณชั่วโมงนึงได้ไหมอ่ะน่าจะประมาณ
ประมาณ40 นาที
40 นาทีนะคะก็เดี๋ยวหลังจากนี้เรากดเรียกแก๊ปเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะไปกินอาหารอินเดียต่อราคาแก๊ปประมาณ37ใช่ไหม
ใช่
37 บาทนะคะก็เดี๋ยว
ลิงกิต
37 ริงกิตเดี๋ยวรอรถ6ที่นั่งที่เราเรียกมาก่อนเนาะโอเคก็อย่างที่บอกสรุปง่ายๆก็คือที่นี่มาเก็บจุด checkpoint ก็ดีแต่แนะนำว่า recommend นะให้มาเช้าจริงๆไม่งั้นคุณจะเสียเวลาแบบ ครึ่งวันแทบทั้งวันเลยรีบขึ้นรีบลง
คิวจะไม่
แต่ถ้ามากลางวันเนี้ยนะ
ยาว
ขึ้นต่อคิว2ขึ้นไป2กับ2 6 ชั่วโมงได้
อืม
โอเคก็เดี๋ยวเราไปเจอที่ร้านอาหารนะคะเพราะหิวแล้วกับ3 โมงแล้วบ๊ายบาย
ตบตาด้วยตบตา ตบตาหน่อย เราพูดตบตา
ช้อนช้อน
พอได้ มองอะไรมองอะไร กิน